สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว DIY Portfolio ทุกท่านนะครับ เมื่อ ต้นเดือนตุลาคม 2564 ที่ผ่านมานะครับ หลาย ๆ ท่านที่ต้องเข้าไปหาข้อมูล Benchmark จาก iShares นะครับ ก็จะประสบปัญหา เหมือนกัน แล้วก็มีคำถาม มาหลายโพสต์เลยนะครับ ในกลุ่มของหลักสูตรดังนั้นผมมีตอบไปด้วยตัวอักษรบ้างแล้ว แต่ว่าอาจจะทำให้ไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอสาธิตวิธีการในการแก้ไขหรือว่า work around ในการดีลกับปัญหานี้นะครับ ก่อนอื่นมาดูปัญหากันก่อน นะครับสำหรับใครที่บันทึก Benchmark ด้วยข้อมูลของ iShares เนี่ย ในดั้งเดิมนะครับ ผมจะได้มีสอนเอาไว้ว่า จะต้องไปเอาข้อมูล ของตัวกองทุนที่เป็นสินทรัพย์ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ ไปดาวน์โหลด Excel จากเว็บ iShares สมมติกองนี้เป็น ACWI แล้วกันนะครับ เป็นดัชนีหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel มาที่ลิงก์นี้นะครับ ดั้งเดิมเนี่ย ในชีต historical ของ Excel ที่โหลดมาครับ จะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่า index level ซึ่งจะเป็น total return index หรือว่า TRI ของดัชนีที่กอง iShares เนี่ยมันเลียนแบบนะครับ นั่นก็คือว่าเราจะได้ดัชนี MSCI ACWI TRI มาจากข้อมูลของ iShares อันนี้คือดั้งเดิมนะครับ ซึ่งดีมากเลยนะ มันทำให้เราสามารถเข้าถึงดัชนีแบบที่เป็นดัชนีที่ไม่ได้มีเขาเรียกว่า public source ที่เข้าถึงได้ฟรีนะครับ แต่ว่า ความโชคร้ายก็บังเกิดนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ เริ่มต้นเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่า iShares ตัดสินใจเอาคอลัมน์ B ออกไป คอลัมน์ที่เขียนว่า index level นะครับ จะเหลือแค่นี้ครับ สังเกตจะไม่มี index level แล้ว จะมีแต่คอลัมน์ NAV per share แล้วก็คอลัมน์ x ขีด dividend ก็คือ NAV ต่อหน่วยของกองทุนนะครับ แล้วก็เงินปันผลที่กองทุนนั้นจ่ายใน ที่มีการ XD หรือว่าที่มีการรับรู้ไปเนี่ย ในวันนั้นๆนะครับ ปัญหาก็จึงตามมาว่าหลายท่านเนี่ยได้มีการบันทึกด้วย index level ไปแล้ว ใน Excel ที่เป็น benchmark เนี่ยครับ ตรงช่องที่เป็นดัชนีเนี่ย หลายท่านได้บันทึกด้วยค่าที่เป็น index level ตรงนี้ไปแล้ว ซึ่งก็จะมีหน่วยเป็นแบบหลายพันใช่ไหมครับ หน่วยเป็นหลายพัน คราวนี้พอเดือนนี้จะทำยังไง เดือนนี้และเดือนต่อๆไปนะครับ ผมก็แนะนำว่ามันก็จะมีวิธีอยู่ สองวิธีด้วยกันที่ พอจะเป็นวิธีที่ถูไถทำให้เราสามารถทำ benchmark ในแบบที่เป็น personal use ได้ นะครับ วิธีแรกก็คือการใช้ Excel เหมือนเดิมนี่แหละครับ เพียงแต่ว่าเราจะใช้ เราจะไม่มีคอลัมน์ index level ให้ใช้ละ ที่เราจะใช้ก็คือเราจะไปใช้ผลตอบแทนของกองแทนนะครับ ผลตอบแทนของกอง iShare กองนี้ นะครับ ก็จะมีความต่างอยู่บ้าง เพราะว่า index level เนี่ยมันคือดัชนีที่กองไปเลียนแบบโดยตรง แต่ว่า NAV per share เนี่ยมันคือ NAV ของกอง ที่พยายามไปเลียนแบบ ซึ่งมันจะเพี้ยนก็ได้ นะครับ แต่เนื่องจากว่า iShare เนี่ยมันเลียนแบบได้ค่อนข้างแม่นแล้วกันเนาะ tracking error มันจะค่อนข้างน้อย ดังนั้นถ้าเราจะใช้คำว่าถูไถใช้แล้วกันนะครับ เพื่อให้ได้ benchmark ที่ใกล้เคียงดัชนีเนี่ย ก็ผมคิดว่าใช้ผลตอบแทนของตัว iShare ได้ นะครับ โดยใช้ NAV ตรงนี้แหละมาคำนวณนะครับ แต่ว่าความยากก็จะมีนิดนึงตรงที่ว่า กอง iShare เนี่ยแทบทุกกองเลยมันจะมีการจ่ายเงินปันผลด้วย ถ้าเห็นในคอลัมน์นี้จะเห็นว่า มันไม่มีปันผลเกิดขึ้น นั่นไม่ได้แปลว่ามันไม่จ่ายนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงไปดูล่างๆเนี่ยมันมีการจ่ายนะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเวลาเราคำนวณเอามาใช้เนี่ยเราใช้ยังไงนะครับ ก็ผมก็ไปดาวน์โหลด Excel มาเอาของกอง ACWI นี่แหละนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดที่ Excel นะครับ พอได้ไฟล์มา เราก็ จะไป เปิดไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Sheet Historical ตัวที่เราจะใช้เนี่ยคือ 2 คอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์ NAV per share กับ ex dividend เนี่ยนะครับ โดยผมจะสาธิตคำนวณให้ดูทีละเดือนนะครับ สมมติว่าเป็นของเดือนกันยาแล้วกันนะ เราต้องการ benchmark ของเดือนกันยานะครับ เดี๋ยวผม ทำใหม่นิดนึง วิธีการเนี่ย ถ้าเราใช้การบันทึกแบบ exact date ก็คือเป็นวันที่ตรงกันเป๊ะๆนะครับ ที่เราจะต้องใช้เนี่ย คือเราต้องใช้ NAV ของเดือนกันยาเนี่ยนะครับ ก็คือสิ้นเดือน ให้หา NAV ของสิ้นเดือนที่แล้ว ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยสิงหาเนี่ยนะครับ ต้องเป็นสิ้นเดือนชนสิ้นเดือนนะครับ เพราะว่าการที่จะคิดเขาเรียกว่า month to date return นะหรือว่า monthly return เนี่ย โดยหลักก็คือจะเป็นสิ้นงวดชนสิ้นงวด ถ้าเป็นรายเดือนก็คือสิ้นเดือนที่แล้วชนสิ้นเดือนนี้นะครับ อย่างเงี้ยถึงจะได้ผลตอบแทนเต็มเดือนจริงๆนะครับ เวลาคำนวณเนี่ย ต้องดูด้วยว่ามันมีปันผลเกิดขึ้นระหว่างงวดนั้นไหม นะครับ มีปันผลเกิดขึ้นระหว่างงวดนั้นไหม เดี๋ยวผมขอจัดรูปแบบข้อมูลให้ดูแบบ เข้าใจง่ายขึ้นแล้วกันเนาะ เดือน September 2021 เนี่ยนะครับ มันก็จะมี NAV ต้นงวดนะครับ แล้วก็ NAV ปลายงวด เราเขียนเป็นอย่างนี้แล้วกันเนาะ ต้นงวดเนี่ยก็คือ 104.4 ครับ ก็คือของเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ปลายงวดเนี่ยก็คือ 99.98 ก็คือของสิ้นเดือน กันยานะครับ เดี๋ยวผมขอลบข้างบนออกนะ ดูนะครับ ทวนใหม่อีกรอบนะ 104.4 มาจากไหน มาจากของ อ๋อ เดี๋ยวผม 104.4 เนี่ยมาจากต้นงวดก็คือสิ้นเดือนสิงหานะครับ ปลายงวดเนี่ยก็คือ 99.98 มาจากสิ้นเดือนกันยา คราวนี้ข้อมูลจริงๆของ iShares เนี่ยจริงๆมันมีทศนิยมซ่อนอยู่นะครับ ก็เอามาให้ครบนะ เอามาให้ครบ ก๊อปมา ก๊อปมานะครับ ก๊อปมา แล้วจริงๆเนี่ยจะต้องรวมอันนี้ไปด้วยครับ มีปันผลระหว่างงวดไหม เพราะว่าการจะได้ return ทั้งหมดเนี่ยมันต้องเอาปันผลระหว่างงวดมาคิดด้วยนะครับ ในเคสนี้ปันผลระหว่างงวดเป็น0ก็คือไม่มีนะครับ ไม่มี ผลตอบแทนรายเดือน หรือเรียกว่าผลตอบแทนของงวดแล้วกันครับรายผลตอบแทนเนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ สูตรเนี่ยก็คืออย่างนี้ครับ เปิดวงเล็บเนาะ NAV ปลายลบ NAV ต้นนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็นส่วนต่างระหว่างเดือนใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่าแค่นี้นะ ต้องบวกปันผลเข้าไปด้วย ปันผลระหว่างงวดมีไหม เพราะถ้ามีเนี่ย ปันผลก็ถือเป็นส่วนต่างตัวหนึ่งนะครับ ปิดวงเล็บ แล้วก็หารด้วย NAV ต้นงวดนะครับ ในที่นี้จะได้มาติดลบ 0.0423 จริงๆเนี่ย ค่าตรงนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเพื่อให้มันถูกต้องในสายตาเราแล้วกันเนาะ ก็กดตรงนี้ครับ กดให้มันเป็น percentage นะครับ เนี่ย ปรับ format ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็นติดลบ 4.23% นะครับ หรือถ้าใครบอกว่าอยากจะคำนวณมือแล้วกันเนาะ ก็จากค่าเมื่อกี้ครับ ก็ต้องคูณ 100 เข้าไป มันก็จะได้เป็น 4.23%เหมือนกันนะครับ แต่ในที่นี้เวลาเราจะใช้เนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปคูณ100ก็คือกดเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะครับเนี่ย 4.23%เนี่ยคือผลตอบแทน Benchmark ของเดือนกันยายนนะครับ อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีปันผลเนาะ เดี๋ยวผมจะทำของเดือนสิงหาให้ดูด้วยนะครับ เดือนสิงหาเนี่ยมีปันผลไหม ไม่มีเหมือนกัน กองนี้มีปันผลไหมเนี่ยมี กองนี้จะมีปันผลที่เดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวผมขอลัดไปทำของเดือนมิถุนาเลยแล้วกันเนาะ ถ้าเดือนไหนมีปันผลมันจะคำนวณอย่างนี้นะครับ NAV ต้นงวดเนี่ยของเดือนมิถุนาเนี่ยก็คือไปดูเดือนมิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนาเนี่ยปันผลมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปลายงวดคือ 30 มิถุนาต้นงวดคือ 28 พฤษภานะครับ แปลว่าต้นงวดคือ 100.66 เรา copy มา Ctrl C นะครับ copy มา วางลงไปนะครับ แล้วก็สิ้นงวดเนี่ยมันคือ 101.29 copy มานะครับ วางลงไป ปันผลระหว่างงวดเนี่ย copy มานะครับ copy 0.72 มา เห็นไหมมันระหว่างงวดในนี้ก็คือพฤษภาสิ้นพฤษภามาถึงสิ้นมิถุนาเนี่ยจะมีปันผลอยู่แค่ค่าเดียว ถ้ามีหลายค่าก็ต้องเอามาให้ครบนะครับ หมายความว่า sum รวมบวกบวกรวมมานะครับ อันนี้มันมีค่าเดียวเราเอามาใส่ได้เลย เนาะ นะครับ ทีนี้ก็ลากสูตรนี้ลงมา มันก็จะได้ว่า return ของเดือนมิถุนาเนี่ยคือ 1.35% นะครับเดี๋ยวผมผูกสูตรให้ดูอีกรอบนะครับ สูตรเราควรจะเข้าใจด้วยนะว่ามันมายังไงนะครับ เปิดวงเล็บ ปลายลบต้นใช่ไหมครับ อันนี้คือส่วนต่างในระหว่างเดือน แล้วก็บวกด้วยเงินปันผล เพราะว่าปันผลเนี่ยคือผลตอบแทนอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเอามารวมด้วย นะครับ ปลายลบต้นบวก dividend หารด้วย NAV ต้นงวด เพื่อแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ ต้นงวดเนี่ยมันกี่บาท convert มาจะได้รู้ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยก็จะได้ 1.35 เหมือนกัน นะครับ เวลาเราได้ค่าพวกนี้มาครับของเดือน กันยาเนี่ย หรือมิถุนาก็แล้วแต่เนี่ยเราไปใช้ยังไงในไฟล์นี้นะครับ คือเราไม่ต้องไปกรอกในช่องนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปกรอกในช่อง index level นะ ให้ก๊อปมาตรงๆเลยครับ 4.23 เนี่ยก๊อปมาใส่ตรงนี้เลย สมมติมาต่อตรงนี้แล้วกันนะครับ คลิกขวาแล้วก็ paste value ลงไปเนี่ย 4.23 มันจะมาแล้ว นะครับ โดยเวลาคำนวณเนี่ยสังเกตว่าไอ้คอลัมน์ benchmark เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เฉพาะคอลัมน์ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาคำนวณเห็นไหมครับ ตรงดูตรงกรอบที่เป็นสีๆเนี่ย แปลว่าเราสามารถเว้นช่องนี้ไว้ได้เลยครับ ช่องที่เป็น index ที่เมื่อก่อนเราเคยคีย์ค่าลงไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีค่าให้คีย์แล้วใช่ไหม เราก็เอาแต่เปอร์เซ็นต์มาใช้ก็พอนะครับ อันนี้คือวิธีใช้ แปลว่าเดี๋ยวผมทวนขั้นตอนให้ใหม่นะครับ ขั้นตอนก็คือเราก็เข้าไปที่เว็บ iShares นะครับ ไปดาวน์โหลดไฟล์Excel ของกองมา แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์เนาะแล้วก็มาที่ชีต historical นะครับ แล้วก็เอา NAV เนี่ยกับปันผลมาใช้คำนวณนะครับ โดยสูตรคำนวณก็คือ ปลายลบต้น บวก dividend ปิดวงเล็บ นะครับ แล้วก็หาร NAV ต้นงวดก็จะได้เป็นผลตอบแทนตรงนี้มา นำผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ยครับ เอามากรอกใส่ คอลัมน์เปอร์เซ็นต์ ของดัชนีของเราได้เลยนะครับเนี่ยเอามากรอกใส่คอลัมน์เปอร์เซ็นต์แล้วก็เว้นช่องสามารถเว้นช่องตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับ เว้นช่องที่เป็นดัชนีตัวเลขที่เป็นหลักพันหลักร้อยเนี่ยเว้นไว้ได้เลย นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะยังคงสามารถคำนวณ benchmark ให้เราได้เป็นเดือนเดือนต่อเดือนไป ถ้าใครมีดัชนีหลายตัว ใช้ของ iShares หลายตัวก็ต้องไปทำขั้นตอนอย่างเงี้ยครับซ้ำทีละดัชนีทีละดัชนี ซึ่งหลายท่านที่ทำมาก่อนเนี่ยน่าจะ เข้าใจอยู่แล้วว่ามันต้องเข้าไปเอามาทีละตัวนะครับ เพียงแต่เมื่อก่อนเนี่ย เราต้องเข้าไปเอา ตัว index level มาใช้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามันไม่มีแล้ว เราก็เลยต้องมาประยุกต์ใช้ตรงค่า NAV แทน นะครับ อันนี้คือวิธีที่ 1 ในการหา Benchmark จาก iShares โดยการเอาไฟล์ NAV มาคำนวณนะครับ วิธีต่อมา จริงๆจะง่ายขึ้นนะครับ เมื่อก่อนมันเคยพังไปแว็บหนึ่งหมายความว่า iShares เหมือนเขาไม่ให้เราใช้อะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเขาแก้แล้ว ก็ไม่รู้ด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไรนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คืออ่านจากกราฟ นะครับ อ่านจากกราฟ ของ iShares นี่แหละนะครับ โดยเราเข้าไปที่เว็บของ iShares เหมือนกันนะครับ iShares MSCI ACWI เนี่ยพอไปถึงนะครับ ก็ไปกดที่กราฟตรงนี้ View Full Chart ขึ้นมานะครับ สังเกตที่หัวกราฟ หัวกราฟเนี่ยมันจะบอกว่า growth of hypothetical 10,000 เหรียญ หมายความว่าเนี่ยเส้นเนี้ยมันคือเส้นการเติบโตของเงิน ซึ่งจะรวมเงินปันผลเข้าไปแล้วด้วยนะครับ รวมเงินปันผลเข้าไปแล้ว แปลว่าเราสามารถใช้เส้นนี้ได้เลย ในการมาดูผลตอบแทนของเดือนนั้น แต่ว่า trick หรือว่าวิธีการคือเราต้องกรอกวันที่ตรงนี้ให้ถูก นะครับ ดังนั้น ผมจะลองกรอกของเดือน กันยาที่ผ่านมาให้ดูนะครับ แล้วก็ต้องกดตรงนี้ ต้องกรอกใน format ของเขานะครับ อย่างเงี้ย มันจะเป็นปีเดือนวัน แล้วก็มีขีดคั่นใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเป็น 2021 ขีด สิ้นเดือน 8 ก็คือ 08-31 นะครับ Enter แล้วก็ต้องมากรอกตรงนี้ครับ สิ้นเดือน 9 ใช่ไหม ก็ต้องเป็น 2021-09-30 Enter เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าถูกต้องเนี่ย เรากำหนดช่วงหัวและท้ายได้ถูกต้องนะครับ เราสามารถมาเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับ เห็นช่องนี้ไหมผมเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ ได้ติดลบ 4.23 นะครับ ติดลบ 4.23 สามารถเอาลบ 4.23 ตรงนี้ ไปใช้ได้เลย 4.23 ซึ่งถ้าไปเทียบกับ Excel ที่เราคำนวณเมื่อกี้เห็นไหมครับ เนี่ยมันค่าเดียวกัน ติดลบ 4.23 ก็คือมันคำนวณมาด้วยวิธีที่คล้ายคลึงกันนะครับดังนั้น ถ้าใครชอบวิธีนี้ก็ต้องมาเล่นกับวันที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ กรอกจดค่า 4.23 ไว้ เอาค่าลบ 4.23% เนี่ย ไปป้อนลงในคอลัมน์นี้ครับ คอลัมน์ที่เป็นตัวของตัวดัชนีที่เราใช้ เนาะ อันนี้มันอาจจะไม่ตรงนะของผมมันขึ้นเป็น S&P เพราะว่าไฟล์ผมใช้ S&P นะครับ แต่ว่าแค่ทำให้พอเห็นภาพว่าเอามากรอกตรงไหน ทีนี้ผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง สมมติเป็นของเดือนมิถุนาล่ะ เดือนมิถุนาเนี่ย ก็เหมือนกันครับ ก็ต้องไปเริ่มต้นที่สิ้นเดือนธันวา แต่เดี๋ยวเราจะเจอปัญหาหนึ่งนะ ผมลองคีย์ให้ดู สิ้นเดือนธันวา 2021-05 สิ้นเดือนธันวาวันที่ 31 ใช่ไหม ปรากฏว่าคีย์แล้วมันไม่ได้เห็นไหมครับ มันขึ้นมาเป็นเดือนมิถุนา ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ให้เราสันนิษฐานไว้ก่อนว่า แปลว่าวันที่ 30 ที่เรากรอกเข้าไปอ่ะ 30 พฤษภา มันไม่ใช่วันทำการอ่ะ เราลองเปลี่ยนใหม่สิเป็น 05-29 สิ ไม่ได้อีกมันยังเป็น 1 เหมือนเดิมแปลว่า 29 ก็ไม่ใช่วันทำการ งั้นลองเป็น 05-28 สิอย่างเงี้ยจะได้เห็นไหมครับเป็นพฤษภาแปลว่าวันที่มันมี NAV เนี่ยมันคือวันที่ 28เนี่ยคือปลายเดือนพฤษภา เราต้องการถึงเท่าไหร่นะ เดือน 6 ใช่ไหมครับวันที่ อย่างเงี้ยเห็นไหมจะได้เป็นปลายเดือนชนปลายเดือนแล้วก็คือพฤษภาวันที่ 28 ถึงมิถุนาวันที่ 30 นะครับลองอ่านค่าดู จะได้มา 1.35% 1.35% ดูซิตรงกับที่เราคำนวณไหมนะครับ มันก็จะเป็นค่าเดียวกันนะครับ 1.35% ความจริงมันจะไม่ตรงนะมันจะเพี้ยนที่ทศนิยมอันดับท้ายๆนะครับเพราะว่า เวลาการคำนวณจริงๆเนี่ย มันจะ กราฟเนี้ยเอาเป็นว่าไส้ในของกราฟเนี้ยมันคำนวณซับซ้อนกว่าสูตรที่ผมสอนใน Excel เมื่อกี้อยู่นิดนึง นะครับแต่ความเพี้ยนนั้นน่ะเอาเป็นว่ามันน้อยมากแล้วกันคือแทบไม่ต่าง แล้วกันนะครับ ดังนั้นถ้าใครชอบวิธีกราฟก็ 1.35% เนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลย 1.35% นะครับ โอเค เห็นไหมมันจะเป็นค่าเดียวกันนะครับแต่ว่าความยากของวิธีกราฟคือเวลาเราไปเจอวันที่สิ้นเดือนมันไม่ชนสิ้นเดือนจริงๆอ่ะเราจะต้องถอยวัน ใช่ไหมลองใส่31ดู31ไม่ขึ้นไหมเปลี่ยนเป็น30 30ไม่ขึ้นเปลี่ยนเป็น29เปลี่ยนเป็น28อะไรประมาณนี้ครับ นะครับแต่ว่ากราฟมันก็จะเร็วถ้าเกิดใครทำคล่องมันก็จะเร็วแล้วก็จดค่าตรงนี้ครับ 1.35 เอาไปใช้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวแถมอีกวิธีนึงแล้วกันอันนี้เป็นวิธีที่ ง่ายสุดแต่ว่าช้าสุดนะครับก็คือโหลด Excel ตัวนี้แหละโหลด Excel ตัวเดิมนี่แหละครับ แล้วไปที่ชีตที่เขียนว่า performance แทนจริงๆอ่ะ iShares เขาทำสรุปไว้ให้แล้วครับ ว่าแต่ละเดือนได้เท่าไหร่ เห็นไหมติดลบ 4.23 เห็นไหมครับที่เราคำนวณเมื่อกี้ มันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมของเดือนมิถุนาได้ 1.35 มันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ มันมีเป็นรายเดือนให้อยู่แล้ว แปลว่าตอนนี้เรามี 3 วิธีแล้ว 1 คือคำนวณจาก NAV จากชีต historical นี้ใช่ไหมครับ 2 คือ มากดดูกราฟใช่ไหม แล้วก็เลือกหัวเลือกท้ายให้มันถูกต้องนะครับอันนี้วิธีที่ 2 3 คือมาที่ชีต performance ใน Excel เนี่ยเขามีสรุปไว้ให้แล้วว่าเดือนนั้นน่ะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ นะครับแต่ หลายท่านจะสงสัยว่าแล้วทำไมคุณเอไม่ให้ใช้ชีตไอ้เนี้ย ชีต performance ตั้งแต่แรกล่ะมันง่ายสุดเลย คำตอบคือมันมาช้า มันมาช้าในที่นี้ก็คือ สมมุตินะครับว่าวันที่ 30 เนี่ยคือตั้งแต่วัน พฤหัสที่แล้วใช่ไหม วันที่ 1 เนี่ยถ้าเราดาวน์โหลดไฟล์ Excel ไฟล์นี้มาของเดือนกันยามันจะยังไม่ขึ้นนะครับ มันจะยังไม่ขึ้นผลตอบแทนรายเดือนให้ แต่ตรง NAV มันขึ้นแล้วนะ NAV อ่ะมันเร็ว แต่ performance เนี่ยมันจะช้าครับเหมือนคล้ายๆ iShares คอมพิวเตอร์เขาคำนวณหน้านี้ช้า คราวนี้เราก็ต้องรอวันที่ 1 ใช่ไหม2 3 4 5 ซึ่งจากที่ผมดูมาหลาย ๆ เดือนเนี่ย คือมันไม่แน่ไม่นอน บางทีมันก็มาวัน 2-3 วัน วันที่ 4 หรือวันที่ 5 อะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้นถ้าใครชอบวิธีนี้แล้วรอได้ รอในการที่จะคำนวณ Benchmark ก็รอใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ประมาณสักไม่เกินวันที่ 7 ของเดือนหน้า เราก็จะได้ return ของเดือนที่แล้ว จากกองนี้แล้ว นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งจริงๆ พอมันถ้ามันคำนวณในไฟล์นี้แล้วอะที่หน้าเว็บอะมันก็จะทำได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมขอลองดูซิทำได้ไหม กดมาที่ช่อง cumulative อะครับ มันจะมีเดือนล่าสุด August เนี่ยยังไม่ได้เลย เนี่ยวันนี้วันที่ 10 ตุลา5ตุลานะครับ Return ของเดือนล่าสุดที่โชว์หน้าเว็บอะยังเป็นสิ้นเดือนสิงหาอยู่เลย ที่เราจะดู1 month เนี่ย เห็นไหม1 month มันได้ 2.39 เป็นของเดือนสิงหา ไปดูไฟล์สิ เห็นไหม2.39 อันนี้ใช่ไหมครับ เป็นของเดือนสิงหา แปลว่าจริงๆอ่ะหน้าเว็บเดี๋ยวก็โชว์ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังโชว์ของแค่สิงหาเอง เนาะดังนั้นเร็วสุดก็คือเนี่ยครับ ใช้ NAV กับดูกราฟ อันนี้เร็วสุด ช้าลงมาหน่อยแต่ง่าย ก็ ชีต performance นี้ดูเป็นรายเดือนนะครับ ช้าที่สุดเลยแล้วก็ไม่ต้องโหลดไฟล์อะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ ก็ดูที่หน้าเว็บมาที่ตรง return cumulative แล้วเลือกเดือนเป็นเดือนล่าสุด นะครับ แล้วก็ดูตรงช่อง 1 เดือน ประมาณนี้นะครับ มันเหมือนกับว่า พวกเราเป็น personal investor แล้วกันเนาะการจะได้ดัชนีแบบข้อมูลดัชนีแบบมากมายอย่างเงี้ย เราก็เลยมีวิธีที่มันยากกว่า นักลงทุนสถาบัน หรือคนที่เขามีระบบ Bloomberg ให้ดึงข้อมูลมาใช้ได้ง่ายๆนะครับ Bloomberg นี้ไม่ใช่ bloomberg.com ด้วยนะ ต้องเป็น Bloomberg Terminal ซึ่งมีค่าใช้จ่ายแบบต่อเครื่องมันเป็นหลักแสนต่อเดือนนะครับ <laughs> มันดังนั้นพวกเราอาจจะไม่แล้วก็รายย่อยเขาก็คงไม่ขายให้ด้วย เพราะว่าเขาคงขี้เกียจมา support รายย่อยว่ามันใช้ยังไงใช้ยากนะครับดังนั้นหลาย ๆ ท่านที่ถามมาเนาะผมเข้าใจว่าวันนี้มีคนถามมาประมาณสัก 4-5 คนแล้วนะครับรวมทั้งท่านล่าสุดก็คือคุณสุนทรี ซึ่งคุณสุนทรีผมไปรับปากไว้ในเนี้ยว่าเดี๋ยวผมจะอัดวิดีโอตอบให้นะครับ ซึ่งก็คือวิดีโอตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็จะโพสต์ลงไปหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ ลองทำกันดูนะครับสำหรับใครที่เป็นสายที่ทำ benchmark แล้วเนี่ยผมถือว่าทุกท่านมาลึกมากเลยนะ ตอนนี้จะเข้าใจผลตอบแทนตัวเองได้เยอะขึ้นมากเลยว่า ที่เราได้เนี่ยมันดีหรือมันไม่ดี มันดีเพราะอะไรไม่ดีเพราะอะไรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าสงสัยมีคำถามก็ถามมาได้ตลอดผมจะช่วย support ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ สวัสดีครับ